เลิฟ
ใช่ไหม
อันนี้มาเจอกับน้องเลิฟอีกแล้วเอ้ยไม่ใช่สิวันนี้เจอกับรักจังใช่ไหมลูก
ใช่
หล่อเลยวันนี้หล่อหล่อมากๆเลยวันนี้มาทำอะไรลูก
กินกัน
วันนี้มารีวิวน้ำคิตตี้แสนจะน่ารักดูสิใส่ชุดสีชมพูด้วยน่ารักปะ
แม่ด้วย
มีแมวด้วยคิตตี้โอเคแมวคิตตี้ใช่ไหม
แม่ค่ะ ใช่
เราจะมาดูดิว่า
แม่เป็นคิตตี้อ่ะ
ใช่คิตตี้นี่แมว แล้วเราจะมาดูซิว่าข้างในมันเป็นยังไง ราคา100 บาทแพงเนาะ ตั้ง100แน่มันแพงแพงอะถ้าเป็นขนมนำเข้ามันก็จะราคาแบบเนี้ยแต่จะมาดูซิว่ารสชาติกับราคามันจะ
อ้าวแพ้มาก เด็ก
เป็นยังไงรสชาติแล้วก็ราคาอุ๊ยเอาอีกแล้ว ไม่มี เอ้ยแกะง่ายอ่ะคิดว่าแกะยากว่าจะไม่มี
แม่ทำไม
หนูก็ว่างั้น
ทำไมอ่ะ
นี่อุ๊ย
ใช่ไหม
มีอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
นี่ เห็นไหมถุงเป็นแบบนี้
ขอดูได้อะไรอยู่
นี
โอ้โหแก้ว
่ มีแก้วด้วยและมีหลอดด้วย
หอมอ่ะ
หอมมา
แม่หอม
หมดแล้วแค่นี้มีแก้วหนึ่งใบ
อ่ะฮะ
แม่มาหาดีหนอ ครับบอก
มีแก้วให้สวยเนาะมา
ชนะกันเลย
นี่ ผงคิตตี้
หัวคิดดี
ไหนจะมาดูซิว่าเป็นยังไงมาเริ่มแรกเลยนะ
ชนะเลยทำแข็งเลย
ใส่น้ำก่อน ใส่น้ำก่อนเอาแค
จะฉีก่
ขีดพอ
มาใส่ของก่อน
นี่ แม่เดี๋ยวแม่แกะสิลูกเดี๋ยวแกะไม่ได้เดี๋ยวแกะหลอดก่อนเนาะ
ใช่ โยโม
อร่อยไหมอ่ะ
โยจริง
นี่เป็นผง
ทำมาก่อน
เดี๋ยวแม่ดูก่อนสิ
หอมอ่ะ
หอมมากๆเลย
ไม่ใส่เอง
นะเลย
ไม่ใส่เอง
เดี๋ยวสิแป๊บนึงสิลูก
ไม่ใส่เองแม่
ใส่สิใส่เลยไปเลย อย่าหกนะค่อยๆทำ ใส่เลยใส่ เทดีๆลูกเดี๋ยวหก ค่อยๆโอเคหมดแล้ว มันจะไม่เหมือน
คนกันคน
แป๊บนึงสิลูกแป๊บนึง
หนึ่งคนเอง
เดี๋ยวดิอุ้ยตรงนี้หล่นแป๊บนึงลูก นี่หนูตรงนี้มันโดนอย่างเงี้ยเห็นปะเนี่ยเป็นน้ำเลย อุ้ย อ่ะ คน
มาให้ยาย
โอ้ยมันฟองฟูฟูฟูอุ้ยอุ้ยอุ้ยเร็ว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 ดูดดูด
ยายพัก
ดูด อร่อยไหม อร่อยไหมรสชาติแบบไหน
อร่อยจริง
จริงเหรอ
เดี๋ยว
เปรี้ยวด้วยรสชาติมันเป็นยังไงลูกรสชาติเป็นยังไง
อร่อยจริงสิ
คนไหนได้ไหม
หนูคนเอง
อ่ะคนยังไม่ได้ใส่น้ำแข็งเลยนะ
อ้าวจะไป
ต้องใส่ด้วยป่ะต้องใส่ด้วยป่ะ
แช่ ด้วยแช่
อ่ะใส่ อ่ะเดี๋ยว
เฮ้ยอย่าจริงจริง
เดี๋ยว ไม่มีช้อนแป๊บนึงสิลูก
ทำเองทำมือ
อ่ะหนูไม่เอามือจุกกระปุกก่อ ใส่นิดเดียวพอมันจะเย็นนะลูกเนาะ พอ ไหนละจานลองชิมดิโอ้เย็นมากๆเลย รสชาติเป็นไงบ้าง
รอเด็ก
อร่อยดีด้วยรสชาติไหนคุณแม่ขอชิมมั้งจีขอชิมหน่อย
ขอเจเล็ก
ของใคร
ขอหนู
ของหนู แม่ชิมหน่อยได้ไหม
หรือตาย
แม่ชิมหน่อยได้ไหม หล่อและยังใจดีอีก หล่อและยังใจดีอีกรสชาติมันก็จะเหมือน โซดา กลิ่นมัน นึกไม่ออกอ่ะรสชาติว่ามันเหมือนอะไร เหมือนอะไรอ่ะ ลูกพีชน้ำพันธุ์ประมาณน้ำพันธุ์ใส่โซดา
จริงๆ เนี่ยดีหมดแล้วเนี่ย
กินหมดแล้วเหรอเนี่ย
ชีวิตกี่เครียด
ยังไม่ทันได้กินเลยยังไม่ทันได้ทำเลยอะแล้วจางกินจะหมดแล้ว มันประมาณ100หรอ มันได้แก้วเนาะมันก็ได้ลิขสิทธิ์จาก ของเขาอะเนาะ ก็ยอมเขาไปอะเนาะ100 100ยอมเขาไป รสชาติก็อร่อยดีแปลกๆก็ คล้ายๆน้ำแตงโมแฟนต้าปะไม่คล้ายนะมันน้ำอะไรไม่รู้อะก็อร่อยดีอะ ถามว่าอยากให้ลองไหม ก็ลองก็ได้เนาะ ไม่ลองก็ได้อะแล้วแต่มันก็อร่อยดีลองก็ได้ไม่ลองก็ได้ ราคามันค่อนข้างจะแรงนิดนึงนะสำหรับเด็กๆอะ แรงอะแรงไปน่าสัก50อะ
กัน
กำลังดีอะ50 บาทโอเคเลยเนี่ย แต่ซื้อมาคือเห็นช่องอื่นเขารีวิวแล้วก็อยากรู้ว่าเฮ้ยรสชาติมันเป็นยังไงนะอร่อยหรือเปล่าพอเอามาก็ น้ำผลไม้อะเนาะโอเค โอ้ยหมดแล้ว พอแล้วเถอะ พอเถอะลูก พอเถอะ โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะกับ Love Ruckjung Channel นะคะวันนี้ก็ นะแม่ปอฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกด Subscribe ให้แม่ปอด้วยนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะคะ เฮ้ย นะคะจะได้เจอกันใหม่คลิปดีๆคลิปหน้านะคะเฮ้ยห้ามไป ห้ามไป ห้ามไป